กัดบ่ได้อะไหม
ช่องเอ้ยน้องเพิ่นเฮ็ดหยังเด้นี่
ไม่เอากัดบ่ได้อ่ะ
กัดนางแงงดอก
โอเค
ตัวไม่เขียวอ่ะ
อ่ะ
โอ้บ่แม่กัดให้ โอ้
โอเค
ไปให้เอ้ยนี่กลับมาเงินมาแล้วบ่นี่
อืม
อ้าว
อืมนี่
นี่น้องให้น้องนี่ลูก ไปสบายดีสบายดีเด้อป้าลุงเด้อไปลูกไปจบน้องไปพูดไปไปลูกไปไปเขาในไป ไปมัดผมไปเอาแม่น้องอ่ะชวนน้องไปแล้วไหน อ๋อไปให้น้องกินน้ำในป่านนี้สบายดีป้าลุงนี่ลูก สบายดีไปชวนน้องไปน้ำไปมัดผมไปเสื้อผ้ามาอีด่าอยู่ใช้ ไปลูกไปน้องหากระตื่น ยังไม่ได้เปลี่ยนเพิดยังไม่ได้ใส่ส่งอาบน้ำให้อยู่
ไป
เฮ้อ
เขาอยากเอาไป
บ่อยากเอาไป
เขาอยากเอาไป เขาอยากเอาไปอ่ะ
บ่ได้ไปได้แต่เก่าเลย แม่นบ่ โอเคโอเคโอเคมันมินได้ไหมสิซักให้ได้บัดนี้ แม่นบ่ ไปไปมัดผมมันช่วยแล้วไป ไปไปเจ๊ไปยังไม่รู้ไปยังยังยัง ยังจ้ะยังจ้ะ ยังหันเอื้อยไปไปเล่นเล่น เล่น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 ว่ะเล่น เล่นเล่น ไปไป เอาให้จึงดึงอยู่บ่นี่วิว ให้จึงเอ้าตัวหมา มันสิได้มันสิได้นกบนหมากแล้วออกจากปากเพิ่นวิว เอาเอาเอาตกลงตรงเด้งตกลงตรงเด้งตกลงตรงเด้งอยู่อ่ะ เอาไหมไม่เอาเงินมาเลยฮะเอาไหมไม่ ไม่ไม่ ตกลงตรงเด้งลงตรงเด้ง โอ้ย ไปไป
คนตื่นแต่เช้าแล้ว น่ะ
ดีฐานไฟประตัดน้ำมันออกแล้วพอดีไฟใส่ก็ได้เลย
ย่างคือขี่ขาก้น
มียังอีก น้องเพนกิน
สบายดีจ้าสองสาว
ไปดีจ้า
อ่ะ อ่ะ
แล้วไปดูมันผมไปไปตัว เอาเงี้ยวิว
เป็นยังนะ
มันได้แม่งเลย ตี
เอาเอาเอาจานนอกก็รู้ละ กินยังแต่เช้าแท้น่ะ
เอาออกขอหนึ่งพอดี
เขาอยากได้หรอแม่
ออกแล้วพอดีแล้วจำนี้ อยากได้ไหมใส่ให้อยู่ไปไปสิภาพให้แล้วนี่นะ
มันออกก็ได้ป่ะใช่ล่ะ
ได้
ตัดถิ่มเลย
ดมส่วนผ่า
ผมมีสิทธิ์ออกมา
มาเลยมันช่วยได้ดิจะวันเช้าวะนี่
ผมมีสิทธิ์
สวยที่สุดเลย
ไป แดดคักแทบวันนี้ซักเครื่องคักได้บิวเอ้ยวันนี้
เก็บมาซักกันเจเจ
แม่เปียว
เด็ด
ยังนะ
แม่เปียว
เออ
แม่เปียว
มันยังคาปากเลยลูก
หมากนั่นได้เอ่ยยำให้
เบอร์
บ่บ่บ่ยอมบ่ลง บ่
ส่งมานุ่งไป
อ้าวสิคานลงได้บ่เนี่ยบ่ยอมเนี่ยนี่ขา
ค่อยค่อยลูก
ออกมา
ขาจะฉันนะปิดให้กูเขียดคำ
นี่นี่มันจักว่า
คะแนงคะแนงลงมา
มันจักว่าประตูอยู่กลางคืนมันจักคือฉันนี่
อ้าวิว
มันมาเดียวทั้งนี้เบียดมันมามาทั้งนี้
แม่เขามาได้ได้คิวเลย ผมไม่ได้ไปใช่
อ่านไม่ละ
มันจักว่าประตูอยู่ไอ้
อืมอืมอืม
นี่ไปได้เด้ถูกนะ
อืมอืมอืม
เก่งบ่ใช่ ไปได้เด้สะดุดหันจะไปประตูไปได้
ไปพอดีอาบน้ำเลยบัดนี้
ไปประตูไปได้บ่
นาง ดูดิ
อืม อาชิระเครื่องบ่บ่ได้ เอ้า
อ่า
ลงเลยลงเลย
อู้ เฮ้ยยัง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 
อันนั้นได้
ยังยังยัง
ให้ไปบายแล้ว
โอ้ไปสิรอ
พี่เอาตากเลยพี่
ไปรถ
ให้เฮ็ดตาย
เอาเอา ลุกไหม
ฮะโทรศัพท์ไปโทรมานะ
จะไปตู้ยากบอก
อืม
แม่นละ มาหาเงินเปียให้ดู
อ่ะ
บ่ไปยัง
เอาอย่าเราอย่าเรา
ไผสิบอกซะ
อย่าเรา
หมดแล้วไม่เอาเช้ากัน
เอ้ยจะช่วยได้บ่ทันชาวคู่ได้ชาวคู่เขาของป้าแล้วฮะ จะได้บ่ทันแปะมืออันยัง
เอา
กอดปั๊บ
เอาเอายังอันนี้
แปะมือใส่กอดปั๊บเลยฮะนะเอ้ยผู้ไปเลยนะ
เออกึ่งกึ่ง
โอ้ยผู้ไปแล้ว
ไปบิวนะแม่
เพ่แพ้เลย ไว้ลูกหาเงินมาไหม หาเงินมาแต่พอไม่ได้แน่บ่ได้ดอกนี่นะกดหูนี่
หามาถ่ายบ่
ดูใช่ลูก เอาไปชิว่าฉันบ่ทันนะ
ไปดูค่ะ
ตู้ละมัดบ่งามเลยตู้มาแต่ช่วงเก่าไหน เปลี่ยนช่วงนี่
แต่งเครื่องให้บีไปแล้วเดี๋ยวนี้
ว้าแม่งไม่
แต่งเครื่องให้บีไปโรงเรียนแล้ว
ยังบ่ได้ปัด เทควิวกิ่งหนึ่งเกือบจะแล้ว
มาดูอีเลยใช่ เดี๋ยวไหน อ่า ฮะ ใช่บ่ได้โทรมาเลย
แมวมา
ไม่ได้มันเปิด ช่วยป่ะวิว
เห็นบ่
ช่วยกายช่วยนี่สิบแปดโมงเลยนี่ เออ
เห็นบ่
ฮ่าตรงนี้วิว
เห็นบ่
เฮ้ย
นี่ตั้งกล้องให้นี่วิว
จะมากระทาน
แต่มันใช่ป่ะ
ภาษาไทยว่ายังหมากระทันนะ
โจโจ
กินหมากกระทัน
บ่แม่นภาษาอังกฤษจู่ๆบ่รู้ภาษาอังกฤษเด้อวิวเอาภาษาอังกฤษสิปูละ
กะกะ หมากกะ หมากกระทานหมากกระทานโจโจ
หมากกระทันจู้จู่
เอาเอาเอา
ภาษาอังกฤษเป็นยังอยู่
บอกไหมวันยังมัน
วันจันทร์วันเสาร์วันอังคารเรื่องมันหยุดเป็นเรื่องวันพฤหัส วันศุกร์ไฟ วันเสาร์
นี่ว่าในฉานี่ให้ตัว
วันอาทิตย์วันเดย์
มันไปเป็นอันนั้นน่ะ
ว่าลายก็แล้วติ
ข้างหลัง
ให้นอนมันดึงเสื้อผ้าลงหายดิพื้น ไอ้หืน พับแล้วบ่เป็นพับพับแล้วบ่เป็นพับห้อยแล้วบ่เป็นห้อย
ข้างหลัง
เอาคันหลังคันเลยมัดผมกัน
จะมั่งบ่ มันว่าจะมั่งบ่
แม่ความลาว เออ
ปล่อยผมไปเรื่องบิวอาจจะคู่ตกใจแล้ว สาคู่ว่าโอ้ไปยังมาแต่ใช้นี่แล้วจากเงาะป่ามาแต่ใช้ แม่นเบิดบ่เสร็จไง
ข้างในพี่ไอ้พี่ไอ้
เออ
เอาไปขี้ว่ารถนะเอาไปขี้ได้
เออบ่
ติดเด้บ้านนี่ติดอยู่ ติดอุ่นไว้อยู่
มันแดดก่อนกี่ขั้นล่าง
ไม่อยากล่างกับป้านแล้ว
มันแดดก่อน
มันมาให้เราก็ล่าง
เป็นยังไงนี่ บ่
เขามันออกมาไหน
ยังเหลวเนาะ
ฝนตกบ่เรือนบ้านเฮาน่ะ
บ่
พี่ก็บ่ตกเรือนนะแจ้งปัดเลยมาเนี่ย
ตกสังขมือกับเว้นแท้เมื่อ
ตีบ่ขาหน่อยตีบ่ตีบ่ ตีบ่ตีบ่ตีบ่ตี ตีบ่
มืดเลย
ตีเออตีบ่ ตี
มันหลาย
ตีบ่
เปลี่ยนเพิดอาบน้ำได้เลย ปั๊บ
ไปตลาดได้ได้กินนี่ลุงกะ ตลาดกันตลาดกัน
ไปนะ
ลุงหน้าตัวนะ
ใครมา
ยากแล้ว ลาดสาวก็โทรมามีแต่ให้
หายยัง
หนักมันไปอยู่ไป
ให้ดักโอ้ย ใส่อีน่ะ หมอกงน่ะ
ตัวยังใช้ฟิลเตอร์บ่อยู่เคไปเลยไปไปไปช่วยเรา อู้นักเรียนกัน ไว้ประธานชาวคู่อัน ยังเคารพธงชาติได้ค่ะ
หากินใช่ไหมลูก
เป็นไปตลาดว่านั่นลุงนั่นป้า
เออเพิ่นขี่รถไกลไปตลาดว่าเพิ่นเอิ้นไปตลาด
ไปลูก เอากินใส่ปะ
เออ
เอากิบ เอากิบก็ขนมใส่ถุงไปไปลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวแล้วมันตัวแล้ว
ตัวนะ
ช่วยแล้วลูก มันช่วย
มันตัวนะ
นี่เนี่ยขนมมันนี่ก็มีมีตู้ก็ซื้อมาเบิดเลย กาไก่ก็เบิดเลย
นี่คือออก นี่ไม่ใช่ล่ะ
มอตัวบานเด้อ
ช็อกโกแลต
ว้าย บ่บ่บ่เอานะ กึกกึกกึก บ่เอาให้ดูมันสิเปื่อยห้องชาคู่ชาคู่สิให้
ก็ดูดขึ้น
โอ้ยดูดก็บ่ได้ดูดบ่ได้บ่ได้เวลามันถุงมันเหี่ย
ดูดขึ้น
มันสิเปื้อนเลอะเทอะน้องเห็นว่าแมงเชอแล้วว่าน้องเชอกับไอ้ตาเราบ่อยากเอาข้าวต้มขนมไปในห้องได้ว่ะยันหมู่ญาติกินว่ะ แต่เพิ่นเป็นหยังว่ะ แต่ อันนี้นะเอาให้เพิ่นไปอยู่พี่น้องเนาะแต่เพิ่นก็บ่ได้หมู่ก็บ่ได้ญาติบ่หยังหรอกไปไปใส่ถุงไปไปเอาถุงพุ่นลูกมันได้กินหลายอันนี้มันได้กินหน่อยมันเขียวแมงไปบ่เอาดิ
นี่ว่าเอ้ยมากระโปรงนะ
แม่บอกบ่ได้ฟังเลยแม่บอกนะเบิ่งหูนะ
ไม่ได้
เบิ่ง เบิ่ง เอาตัวตัวมันละลายติลูก
ติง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 
ไป
เรื่องเอาวะนี่
ไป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 
แล้วก็
เอากิ๊บใส่ผมไปไปถุง ด้วนหามีแต่ตัวหวานๆ ปาดหมูกินน้ำเด้อ
ค่ะ
นี่มาเอากิ๊บนี่
เราก็อยากเอาตัวเจ็บแบบนี้
มันบ่มีอันเจ็บหรอกลูกเจ้าอะไรบอกเองแต่งามมันสิเจ็บใจ
มันเจ็บ
อืม
มัน
เดี๋ยวถอกกันเลย
เอา
การเก็บนี่
เอาเลยเหรอ
นี่ตัวน่ารักน่ารักนี่นี่เขียวขาวนี่
ตัว ตัวนี้ไหม
อ้าวหมูกับงามนี่เขากับชุดจะเลย โอ้ไป <laughs> ไอ้กีตาร์ก็ยังบ่ออกเลยนี่ กำลังใส่น้ำมันให้เพิ่นให้สิไปอาบน้ำแล้วก็ล้างหัว ให้น้ำมันชุ่มชื่นบ่ไปเลยลูก วันนี้เอื้อขี้ให้อ่ะเอ้ยขี้ให้คู่มือเอ้ย ขี้ให้คู่มือ ขี้ให้คู่มือ ส่งบอกสาวคู่นี้ก่อนเด้อ บ่นั่งวิวมีแต่ให้กับให้ เอ้าอันนี้กะ เอ้ย นั่งวิวขี้ให้อย่าวิวอันเจน อืม
เออ ยัง เออ
ผมเพิ่น
บ่บ่ไปโต ยังน้อย
โอ้ยแน่ลูกหล่ะลูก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 ยังทันได้ใส่กรงใส่เกิบใส่ชุงใส่เสื้อโอ้ยมาไปไปเข้าห้องน้ำมาไป ย่างป่ะแพ้ปะ ไปโอ้ย บ๊ายบายได้ขี้ไห้เด้อ ขี้ไห้บ๊ายบายเด้อ ไปลูกย่างย่าง ย่าง ย่างจ้ะ ใช่ไหมอุ้มไม่ใช่ ย่างพอแล้วเขาเอาแพ้พอแล้วเอาแพ้น้ำได้ไป ยัง
กินน้องแพนกิน
ยังบ๊ายบายแล้วขี้ไห้เด้อ ขี้ไห้เอ้ยบ๊ายบายเด้อ
บ่ต้องมาอะไรบ้าง
บ่ต้องบ๊ายบาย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  บ่ต้องมาบ๊ายบงบ๊ายบายเห็นไหม บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อ เอาตัวใดก็บ่เอาตัวใดไปก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยป้าลุงเอ้ย ถ้าเพิ่นบ่มักก็คือบ่มักแม่บอกว่างามเพิ่นว่าบ่งามเลยเสื้อคือกัน ถ้าแม่บ่ให้บ่นั่นนี่บ่อยากใส่เสื้อผ้าหยังก็ได้ ไปอันนี้อาบน้ำแล้วย่าง ถือไม้แส่ได้นี่ แส่ บ่เอาอันนี้ ไปย่างเข้าห้องน้ำมาผู้ไปทางในห้องน้ำเฮาน่ะไป ไปอาบน้ำลูกไป อาแพ้ไป ย่างจ้ะ ย่างจ้ะ
ไปกันเด้อ
ได้เลยได้ไปไปนะเอาพอชิวช่างเอาถอยหลังป้าจะถอยหลังอยู่กลางเฮือนพี่ <laughs> บ๊ายบายเลยขี้ไห้เด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อหัวยองเด้อคนบ่งามเด้อบ่ใส่กิบคนหัวโลน คนหัวตึงเด้อ บ๊ายบาย <laughs> เบ็ดให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้คือขี้ต้มแห้งก็คักมื้อนี้นะ เด็ดคักเจ้า ไปแล้วเอ้ยบิว ซอกได้ให้พี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อนะ ให้แต่สาวไปเพิ่นบ่ตื่นถ้าตื่นมาแล้วแม่ให้แม่นะมันว่าแม่ให้ดอกแม่บอกนั่นนี่เดี๋ยวเพิ่นบ่อยากเฮ็ดแต่ งอกน้ำดังได้บัดนี้เด้อเพราะนั่นก็ ใส่น้ำดังคือเก่า ไปห้องน้ำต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 ำ นี่นะแม่แพ้กัน อืมยังติดแพ้ตัวนี้กิน เข้า คือแม่ซักไปแล้วไปแล้ว บัมบัมบัมตำตำเผื่อเบิ่งนี่เอ้ยบีเฮ็ดยัง ป้าเอ้ยบีออกกำลังกายมันนี่ไปเบิ่งไป ไปไปยังยัง อืม กาย อืมออกกำลังกาย อืมไปเบิ่งไปเบิ่งก็ดีไป ไปไปไป มีหนังสือพิมพ์พี่น้องเลยก็เลยเอานี่แพ้เสร็จน้องก็ได้อยากมั่วๆไปแจ้งไปได้ หาหนังสือพิมพ์บ่ได้บ้านเฮานานได้แล้วดิ
อย่า
ได้แล้วแผลหนึ่ง
อย่า
หานิ้วไป
นี่มันคือโตยังเนาะ
ไปลูกไง
เดี๋ยวดู
<laughs> อ๋อนี่เดี๋ยวไพ่
ยังจะเอาไปทอด
<laughs> แน่นแล้วไพ่อันใส่น้ำมันน้ำข้าวมันคืนนี้กักแบบเป็นเปียง แบบหัวมันขาวก็ต้นผุขึ้นมาเลยสิ เออป๊าด หนังหัวแห้งแล้วใส่น้ำมันน้ำข้าวแล้วพอออกจะว่าคักเป็นอย่างดีปวดจะจับ แต่สิหาอย่างในตู้
อันนี้อะไร
นะ อันนี้ก็ออกคักคือกันเพราะว่ามันออกได้แล้วไพ่ก็ได้ใส่
เจนอย่ามาจับเด้อ
ทางนี้เอ้ยดีห้ามนะ
อย่ามาจับเด้อ
แดนเด้อมันใกล้แบน เลยจับมัน <laughs> มาแล้วไป โอ้ยเตะกดหน่อยดิ
หยัง
แน่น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 เดี๋ยว
คือติ๊งต่อง
<laughs> ถือสบู่จ้ะค่ะสบู่จ้ะเด้อกะ สบู่เจ้าชื่อพอเตียงชื่อให้ตะกี้นั่น จะกินยาบ่ลูก นี่เอาเอาหามาเอามานี่ ทูจ้าลูกให้ได้ทูจ้านะ เจน ทูจ้า บ่ได้หัว สบายดีสบายดีนะสบายดีดูทูจ้าเก่งแท้นี่ โอ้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 
วันนี้หรือมัน จับมันนี่แหละพัง เสร็จยังมันบ่ออกอยู่
นี่ดิ
มันจับอันดำๆว่านนี่สีว่านนี่เลย
ข้างไหน
โอ้ ทำเสร็จเอา
เอา
เปียกมันบ่ออก
ไฟเห็นเบิ้งมันแล่นจะไปทางไหนไว้ดี ไม่ว่าจริง เบิ้งบ่
บายบาย
เดือใจเด้บ่
บาย
เมื่อวานนี้ชื่ออันระบายสีมาเมื่อวานนี้ เปื้อนเลอะเทอะเต็ม มือเต็มเสื้อพงเสื้อผ้า คักเฉยบ่ไปลูก แมงมีเข่าข้างในดิ มันเข่าข้างในตู้แมงนี่นะ โอเคป้าลุงคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อคลิป พอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้มาถ่ายลูกสาวสองสาวเพิ่นกำลังเตรียมตัวไปโรงเรียน ต้องมีน้ำตาออกแน่แต่ละมื้อนะ สวัสดีลูกสวัสดีเจ๊เจ๊เจ๊เด้ย มาแล้วทูจ้าลูกทูจ้าโอ้เก่งเก่งวู้ เก่งนี่ดีนี่เอาไหมไหมทูจ้าเอามาโอ้ ยุงสิคบขาไปเนี่ยยุงแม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 งอยู่ไปไป บ๊ายบายไปก่อนเด้อบ๊ายบายก่อนเด้อ